สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tarot Abundance by พิญญาค่ะ ขออนุญาตคารุครูบาอาจารย์ของเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะคะ เป็นพลังงานของ Gateway Oracle Cards ค่ะ เบื้องบนมีสิ่งใดจะบอกผ่านพลังงานไพ่สำรับนี้ขออนุญาตคารุครูบาอาจารย์เพื่อนๆทุกท่าน ตั้งจิตไปพร้อมๆกันนะคะ โอ้ Opening to love, communicating freely, looking deep, deeper, sharing of yourself. พลังงานในวันนี้นะคะเพื่อนๆบอกถึง การเปิด Opening to Love เนี่ยครูบาอาจารย์ ท่าน สื่อถึงความรักที่ปล่อยวาง การ ให้ความสุขความอบอุ่นเข้ามาในหัวใจ เรียกว่าเมื่อใจเพื่อนๆเปิดโลกก็จะเปิดทุกอย่างนะเปิดสินทรัพย์เปิดหน้าที่การงานเปิดเงินคือเปลี่ยนพลังของการเริ่มต้นเปิดหัวใจการสื่อสารจากความจริงค่ะเพื่อนๆนะ fact truth ความจริงต่างๆเนี่ยแหละค่ะนะมันจะแบ่งปันตัวตนเพื่อนๆอย่างงดงามที่สุดเพราะฉะนั้น ทำทุกอย่างอย่างตั้งใจยอมรับมันให้อภัยเปิดรับด้วยใจ นะคะ มันก็จะทำให้เพื่อนๆสำเร็จในทุกๆด้านเรียกว่าสื่อสารตามความเป็นจริงอย่างที่บอกเนี่ยแหละค่ะแบ่งปันตัวตน มันเป็นเส้นทางที่เพื่อนๆกำลังก้าวออกมาจากกรอบเดิม มันไม่ใช่เพื่อสิ่งใดเลยมันเพื่อกลับไปหาตัวตนที่แท้จริงของตัวเองสู่จิตวิญญาณดั้งเดิม การเปิดรับสิ่งใหม่อ่ะก็เพื่อเราเรียนรู้และเติบโตค่ะเพื่อนๆนะ ถ้าเราไปมัวกังวลกับสิ่งเก่าๆเรื่องเดิมๆเราก็จะอยู่ที่เดิมนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องเปิดรับสิ่งใหม่เปิดรับสิ่งใหม่ในที่นี้คือ เมื่อเรารู้ว่าเรารู้เรื่องอะไรอย่างเราทำกับข้าวเก่งเราก็รู้ว่า แกงเลียงเนี่ยผสมผสานไปด้วยอะไรบ้างเนี่ยมีฟักทองเอยมีตำลึงเอยน้ำเต้าหรือจะกะปิเอยพริก ต่างๆเรารู้ว่าเราจะทำแกงเลียงได้ยังไง นะแต่เราก็มีความไม่รู้ เรารู้ว่าเรารู้เราทำแกงเลียงได้ถูกไหมเรารู้ว่าเราไม่รู้อะไรเรารู้ว่าเราตัวเราเองอะไม่รู้เรื่องวิธีทำเค้กกล้วยหอมเงี้ย นะเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องเปิด YouTube เปิดอะไรดูสัดส่วนแล้วก็ เตาอบมัน เขาบอกเวลานี้ อบแล้วมันก็ไม่ได้เท่านั้น เนื้อเค้กตีก็ไม่ได้เท่านั้น เพราะเครื่องตีเอยเตาอบเอยมันก็ไม่เหมือนกันอีกนะ เตาฝังกับเตาธรรมดาก็ไม่เหมือนกันอีก เพราะนั้นเรารู้ว่าเราไม่รู้เรื่องนี้แล้วก็มันก็ไม่รู้หรอกจนกว่าเราจะใช้ประสบการณ์อย่างเต็มที่เพื่อทำขนมให้ออกมาอร่อยจริงๆในหนึ่งชนิดเนี่ย ส่วนเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรเลย อย่างเช่นว่าก็เราไม่รู้เลย เรารู้ตัวเองว่าเรารู้ตัวเองว่าเราไม่รู้เรื่องนี้ แต่เราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไร เรื่องนี้น่ากลัวกว่า นะ เรื่องนี้น่ากลัวจริงๆ ว่าเราไม่รู้แล้วเราก็ไม่รู้อะไรจริงๆนะ ไม่รู้ในสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เราไม่สามารถ จะทราบได้เลย เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดตรงนี้ขึ้นเนี่ย เราก็ต้องเรียนรู้ ไปเรื่อยๆ ตลอดชีวิต ครูบาอาจารย์บอกว่าเราจะต้องก้าวออกมาจากกรอบเดิมๆ เพื่อเดินทางกลับไปหาตัวตนที่แท้จริง เพราะฉะนั้นกล้าจริงใจ กล้าที่จะให้โดยไม่แบ่งปัน เพราะฉะนั้นเราก็จะมั่งคั่งด้วยตัวเราเองเนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้บอกว่าเราสื่อสารอย่างอิสระ สื่อสารจากความรู้สึกนึกคิดที่แท้จริงนี่แหละนะ ในทุกๆการสื่อสารแบบ อิสระแบบด้วยความรักความเมตตาตรงไปตรงมานี่แหละนะ เป็นตัวเองนี่แหละนะ มันจะทำให้เพื่อนๆนะคะ เปิดประตูสู่เส้นทางใหม่ ไปเรื่อยๆ โปรเจกต์ใหม่ บทบาทใหม่ อิริยาบถใหม่ โอกาสใหม่ เริ่มต้นใหม่ได้ในทุกๆวันค่ะนะ เพราะฉะนั้นเมื่อเรากล้าเดินในเรื่องที่ใหม่ในทุกๆวัน มันก็จะพาเพื่อนๆไปได้ไกลกว่าที่คิด ประสบการณ์ที่มีทั้งชีวิตของเพื่อนๆ สามารถช่วยผู้คนได้อีกเยอะแยะมากมายนะ เพื่อนๆอาจจะใช้วิธีใดก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องมา สื่อสารด้วยวิธีนี้ การที่เพื่อนๆจะสื่อสารในการเป็นตัวตนของเพื่อนในสังคมของเพื่อนได้ในทุกๆทางเลยค่ะนะ กล้าพูดในความรู้สึก กล้าเป็นตัวเอง ความสัมพันธ์ทุกๆความสัมพันธ์ค่ะ มันถ้าเราสื่อสารด้วยความรักความเมตตาอภัยแล้วอ่อนโยนเนี่ยค่ะเพื่อนๆ มันจะเปิดรับ เข้าหากันเองนะคะ ก็พลังงานนี้มันจะเป็นพลังงานแห่งการแบ่งปัน พลังงานแห่งมิตรภาพ พลังงานแห่งการเติบโต เป็นแสงสว่างในใจของเพื่อนๆเองนั่นแหละค่ะนะคะ ที่มันจะขยายไปสู่ผู้อื่น ทางจิตวิญญาณ เพราะฉะนั้นมันเป็นเส้นทางที่ ยิ่งเพื่อนๆให้จากใจทุกอย่างก็จะไหลกลับมาอย่างสมดุล ครูบาอาจารย์บอกว่า เพียงเริ่มต้นเดินทางด้วยเสียงของหัวใจ กล้าเปิดกล้าให้ทุกอย่างก็จะ หลั่งไหล เป็นธรรมชาติเองนะคะ ขอบุญรักษาคุณพระคุ้มครอง ปกป้องคุ้มภัยโชคลาภมั่งมีบารมีพร้อมพรั่ง ถึงซึ่งอริยทรัพย์ทั้งทางธรรมและทางโลกร้อยพันเท่าหมื่นแสนล้านทวีเลยนะคะ สาธุค่ะ ขออนุโมทนาบุญแล้วเจอกันค่ะ